เป็นไงบ้างเจอคุณพ่อแล้ว
พอรู้ว่าเป็นพ่อตัวจริงดีใจมากนะ
ตะกี้ลังเลนะดูเหมือนลังเลนะ
ตอนแรกลังเลเพราะว่าตอนแรกอ่ะคุณแม่บอกว่าพ่อมีไฝที่จมูก
พ่อมีไฝที่จมูกไหม
มี
มีเหรอแล้วไปไหนแล้วอ่ะ หาย ไฝหายเหรอ
ก็เลยลังเลแต่ว่าคราวเนี้ยืพอมาถาม
อ ม
แม่แจ่มแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างแล้วก็คุยกับคุณแม่อีกมีพี่ชายมีก็เลยมั่นใจแล้วว่าใช่
พอได้คุยเปิดใจแล้วก็ตอนนี้ก็ happy มากๆแล้วเนาะ
ใช่ happy มาก
เป็นห่วงแกตรงไหนไหมตอนนี้ มาเห็นแกละ
ห่วงก็ต้องดูพ่ออะครับต้องแบบ คือเราเป็นลูกพ่อไม่ว่าจะ เลี้ยงเรามาหรือไม่ได้เลี้ยงมา ก็คือเราก็ ผมว่าคนเราต้องมีความกตัญญูในตัวนะ ก็จะดูแลพ่อ
จะดูแลพ่อ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับดีใจกับพี่ต้น มากๆเลยนะครับ
ดีใจเหมือนกันก็เนี่ยขอบคุณเนี่ยรายการขอบคุณเลยขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับผม ดีใจด้วยนะคุณพ่อนะ เจอลูกชายแล้วนะครับ <laughs> พูดครับได้นะคุณพ่อรู้สึกไงบ้าง
โอเคไหมโอเค
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> อยากบอกลูกชายว่ายังไงบ้าง
เออ เออเออ เออเด้อนี่อย่างนี้ นี่ อย่างนี้
น่ารักอ่ะ
โอเคอย่างนี้เออนี่นี่นี่เออเอ้ยเออเออเออ
Love you Love you
โอเค
45 ปีที่พลัดพราก วันนี้รอยยิ้มกลับมาพร้อมกับความอบอุ่นในหัวใจอีกครั้ง สิ่งที่เคยขาดหายวันนี้ได้เติมเต็มแล้ว แม้วันข้างหน้าชีวิตจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรอีก อีเต้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ต้นในทุกๆการตัดสินใจ ยินดีกับปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้ของพี่ต้นกับพ่อจิตด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คล กฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่ง รักนี้